อันใดก่อนกินคำนึงเรา
มาเบิ่งวิธีการปอกทุเรียนแบบนางจีนว่าซั่น
โอ้ยแต่เก่าสมัยโบราณเพิ่นว่าหลวงปู่อยู่บอกเขากำ
เมื่อวานนี่พ่อเอกรีวิวการทำกาแฟไป มื้อนี้พ่อเอกจะมารีวิวการปอกทุเรียนค่ะ
โอ้ย อย่าอ้าปากกว้างหลาย
มันแซ่บ
มันแซ่บ มันแซ่บ ภูเขาไฟเด้อนี่
พ่อการใช้ อย่าคาแต่โหลดคลิปเด้อ
บ่ได้กินเด้อ
บ่ได้กินเด้อทุเรียน
ใส่เดี๋ยวนี้ปอกทุเรียน มันมีน้ำ
เดี๋ยว เดี๋ยวแป๊บนึง ตัวนี้มัน
กินแล้ว
กินแล้ว
ผมสั่งแต่ผมปอกยามใดแม่ ไอ้ยางมันติดมือเต็มเลย
ถึงกินไป
ปอกยามใดยางติดมือเต็มเลย เหนียวเหนียวติดมีดพร้อม
แต่พ่อเอกปอกสวยมากเลยนะ
โคตรโอ้
ปาด
ของโปรดประโยชน์เยอะ
เอา
แม่เวอร์ปังอีหลีมื้อเนี่ย
บ้านนี่แหละ บ้านอย่าง บ้าน
บ้านสาว
สาวแห
บ้านสาวแห บอก
แม่พี่ซิ
นี่ทำอะไรให้แกเลย แม่ครูบ้านสาว
พ่อเอกเราเคยเป็นพ่อค้าทุเรียนเก่าค่ะ
แง่ออกกันทีก็ได้นี่
ปอกชำนาญมากพุ้นล่ะ พุ้นล่ะ
ฉีกออกมันออกแข็งเลยนะ ฉีกออกแบบงามกว่า
บ้านสาวแห
ขอบคุณค่ะ
ดึงอันเนื้อมันออกก่อน มันเหลืออีกข้างหนึ่งอยู่
ว้าว ขอบคุณพ่อเอกค่ะ
FC ราชบุรี
ภูเขาไฟ
เดี๋ยวพิมพ์ไว้ในแชท
ทุเรียนภูเขาไฟ ศรีสะเกษจ้ะ เหลือไว้ให้แฟนกินก่อนอันนึง
ทุเรียนเหรอ
แซ่บอีหลี
นี่ครับพี่น้อง
เบิ่งดูด เพิ่นแซ่บหลาย ดูดนิ้วตุ๊บๆ อีกวะ
ให้หมดเลยนะทุกคนนะ ไม่ต้องเหลือไว้นะ ให้หมดเลย รีบ รีบแม่
จ้ะ
ไปน้ำกันเด้อ
เยี่ยมเลย
ไปไหน
บ้านเหลือให้พ่อการ
นี่เด้
กลับบ้านละ
ส่ำนั้นล่ะ อีหยังส่ำนั้น
พิมพ์เข้ากลุ่มให้หน่อย FC ราชบุรีกับพ่อพี่ต้นข้าว พ่อพี่ต้นข้าว 2,000 FC ราชบุรี 1,200
เดี๋ยว เดี๋ยวมึงไม่ก่อน มึงเงิน
แม่บีเป็นของมาให้แม่
รู้แต่ว่าอัน 1,200 นั่นแหละ FC ราชบุรี แต่พ่อพี่ต้นข้าวเพิ่งมาใหม่ โอเค มาอีกแล้ว
แม่ครูบ้านสาว โอ้ กับบ่เอิ้นอีหล่าเนาะ 300 บาทจากมามีเหรอ รับมาไล่อีหล่าใส่รองเท้าไปรับมาไล่
FC ราชบุรี
1,200 อันนี้ไงมาแล้ว มาแล้ว จากใครอ่ะ ไม่รู้ ขอบคุณป้าบอลแม่ FC จาก
แล้วก็ใครอีกนะ
คุณครู คุณครูบ้านขาวอีก500 บาท
บ้านเขา เท่าไหร่นะหมอ
500
แซ่บมาก
อันนี้มีดผู้ใดนี่
บ่รู้จ้ะ
ผู้ใดเอามา ไปบอกกันได้ก่อนแล้ว
ยิ้มเนี่ย
ซื้อบัตรเข้ามาแล้ว เราจะไม่ให้ท่านนั่งอยู่เงียบๆครับเราจะพยายามที่จะหยิบยื่นความสุขความสนุกสนาน
ส่วนอยู่ด้านนอกนะครับสบู่สมุนไพรอิงออนนะครับกับสบู่สมุนไพรแท้อยาก
นั่น
หน้าใสกับสบู่สมุนไพรอิงออน
ครับผม
วันนี้นะครับปกติแล้วก้อนหนึ่งอยู่ที่ก้อนราคา 38 บาท
ใช่
นะครับวันนี้ 6 ก้อนราคา 240 บาทนะครับบวกก้อนน้อยน้ำแต่เบ็ดเสร็จวันนี้ก็คือท่านซื้อบัตรนะครับซื้อบัตร1ใบ
ซื้อบัตร
เพิ่มเงินอีกเพียงแค่
120 บาท เพิ่มเงินอีก 80 บาท
80 บาท นะครับง่ายก็คือซื้อสบู่ครบ200 บาท
ซื้อครบ
นะครับก็ได้บัตรเข้าชมงาน
ง่ายๆ
แต่ง่ายที่สุดก็คือซื้อบัตรสักวันละยางไป
แม่
ยื่นบัตรนะครับให้กับ
เพิ่มเงินอีก80
เพิ่มเงินอีก80 บาทเส้นนี้อยู่ที่200 กว่าบาทนะครับ
ครับ
อ่ะพี่น้องเฮ้าที่อยู่ภายรอบนอกที่บ่ท่านเข้ามาอยากจะได้สบู่สมุนไพรแท้นะครับอ้าวก็ซื้อบัตรเข้ามาเลยเอาใครก่อนลูกมาวันนี้จำกัดนะครับบอกเวลาไว้ก่อนนะครับ
เอาตัวเล็กก่อน วันนี้มีการบ้านอยู่มาตัวเล็กมาขอสาวน้ำพองครับ นี่ นานแล้วคิดว่าเอาใครเป็นตัวเล็กกันแน่เนี่ยไอ้ตัวนี้ตัวเล็กเล็กกว่าเพื่อน
มันอายุหน่อยซื่อ
อายุนะ
พี่น้องเมื่อวานมาถึงกันแล้วครับเรียนสืบบันสืบตัวเข้าสู่ภายในเลยนะครับ พี่น้องครับ
ขอสาวน้ำพองเดี๋ยว
วันนี้มีจำนวนจำกัดนะครับมีแค่50 ชุด 50 คน 50 ท่านเท่านั้นที่จะได้ไป
เสียดายจังเลย
เพราะฉะนั้นท่านที่กำลังจะเข้ามานะครับซื้อบัตรอย่าลืมนะครับเอาติดถุงไปนั่ไปใส่นะครับกับสบู่สมุนไพรแท้อิงอ่อนเดี๋ยวจะน้อยสิมีแจกอยู่บนเวทีนะครับพี่น้องท่อที่เขามาหอนมาถึงกันแล้วส่วนพี่น้องที่อยู่ภายรอบนอกท่านโอกาสนี้ก็คือ50 คน 50 ท่าน 50 ชุด
คิดว่าปล่อยไปแล้วนะหลายชุดแล้ว
จ้ะอาจารย์มารีบไหลมารีบไหลมาเวลาเดี๋ยวจะไม่ทัน
มาเลย
เพลงอะไรนะเมื่อกี้
สาวน้ำพอง
สาวน้ำพอง
ครับ อาจารย์เต๋าชัวร์ๆอยู่แล้ว อันนี้สาวน้ำพองอะไรลูก น้องโซเฟียสาวน้อยจากอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ด
ของฉันเป็นคนสีแปลกๆหน้าเหมือนแขกตาก็คงยาวผิวพรรณก็ออกสีขาวๆความสูงความยาว180พอดี บางยังเที่ยวลงใส่เส้นทอง10 บาทพอดี ดูอย่างไรเขาก็มีราศี25พอดีอายุพอประมาณ วันแรกไปเจอกันที่บ้านเขามาในงานเขาภาษาน้ำหอมบรรยากาศทำให้สองตาสองสบตายืนมองเขาชักต้องถ่ายเอา จากนั้นเขามาควงเขามาจีบฉันพาเขารีบไปบ้านไม่นานเห็นพ่อแม่เขาก็มองสงสารเขามีการงานอยู่ที่กทม ความเร็วจอดที่มาขอตั้งหลายเทือความเร็วจอดที่มาขอตั้งหลายเทือตุ้มพ่อแม่พวกเชื่อเขาหวังเนื้อเสื้อใจ จนว่าได้ มาเที่ยวงานใหม่สองคนก็ไว้ใจปล่อยเขาล้วนเล่น เขาส่งเล่นในหัวเต้นแต่หัวค่ำเขาส่งเล่นในหัวเต้นแต่หัวค่ำคือเขาทำบนดีเดี๋ยวนี้ผ่านกายจนว่าได้เวลาลงตี 3จนถึงยามเมื่อนอนเขาจอยมาเออ นั่งตกอยู่รุ่งเช้าจนตี 5ผ้าเช็ดหน้าซับน้ำตาจนเปียกพื้นตาฉันนั้นจะมารับตอนกลางคืนตะวันขึ้นท้องฟ้าโปร่ง6 โมงตรง ยืนรถเก๋งเขาไม่มีทางออกจอดข้างนอกเพื่อนสลับกลับไม่ไหว ฉันคิดแบบเลยหนูแบกตามเขาไปหาที่ไหนก็ไม่มีวี่แววจนลงหอสาวน้ำหอมคนซา จนลงหอสาวน้ำหอมคนซาน้ำตาไหลอาบหน้าเพราะข้าผู้บ่าวไว้ใครที่ช่วยออกค่าโดยสารสาวน้ำหอมมา ลวงเลยไป อายไทยคุกส่งกันมาหอมาน้องแฟนผู้โกเขาโสดหิมสายแมวเห็นหูแล้วน้ำหอมอยู่ทางใดเอาวันที่งานใหม่ ได้สมใจ น้องขึ้นมา
สาวน้อยจากจังหวัดร้อยเอ็ดทั้งสองน้องฮักแพงอยู่อำเภอเสรภูมิ ร้อยเอ็ด เดี๋ยวอาจารย์ พยุทธข่อยอยากฟังอันหนึงแหม่
อยากฟังหยัง
เจ้าอยากฟังสุนารีป่ะ
ผู้ใด
ไอ้
พี่น้อยๆเนี่ย
ยี่น้อยเนี่ย
เฮ้ยอย่ามาหาเว้าไร
พยุทธ เจ้าเสื้อขอยลองฟังหน่อยนี่
เอาลองเบิ่งดูสนอ
เอางี้พ่อขอกราบเท้าย่าโม อาจารย์ทินมาทีหลังก็ได้อาจารย์ทินค่อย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 คลอมา
เฮ้ยอาจารย์คิดแล้วหยุมได้อยู่แล้วล่ะ หยุมจังหยุมจังหวัดนะบดิน
ขอฟังกราบเท้าย่าโมหวานหวาน เออ
สองมือกราบลงที่ตรงเนื้ออา แทบบาทยาโม ที่ลานตะโก ร้องพรแม่ยา ลูกทิ้งแผ่นดินถิ่นอีสานจากมิตรวงวานบ้านป่า เพื่อก้าวเข้ามา เป็นศิลปิน เพราะความอยากดังอยากดีของลูกเหมือนถูกดลใจ ให้ทิ้งบ้านไปเพราะคำยาวหมิ่น บัดนี้หลานมากราบย่าแล้ว ความหวังเพลิดแล้วไม่สิ้น ซบหน้าจูบดินเบื้องบาทยา ตน
อันนี้เป็นเวอร์ชั่นของน้อง
คุณย่า โม
เป็นเวอร์ชันเขา
โซเฟีย นะครับอ่ะโอเคพอเดี๋ยววันหลังค่อยฟังใหม่ลูกด้วยเวลาที่จำกัด
เป็นเวอร์ชันเขาพอ ด้วยเวลาจำกัด
เดี๋ยวไปแก้เป็นบางคำ
ไปแก้เป็นบางคำแน่
คำหลังๆอะไร
อยากให้ฟังอยากให้ร้อง
บัดนี้ลานมากราบย่าแล้ว
มันจะลากรวมกันมาเลย
มันจะเป็น หลังๆเดี๋ยวค่อยแก้อีกทีหนึ่งแต่
นี้ลานมากราบย่าแล้ว
<laughs> ความหวังเพลิดแพลวไม่สิ้น เนาะเดี๋ยวพ่อคำมอดเขา
นี่
ถนัดเพลงนี้ถามพ่อคำมอดเลยแล้วก็สมัยนั้นก็
โคราชเลย
เดินสายกับพี่ตั๊กแตนซึ่งเป็นหลานย่าโมโดยตรงใช้เพลง
เป็นหลานย่าโมโดยตรง
นี้ประกวดนะครับเพราะนั้นยศถามพ่อคำมอด
ใช้เพลงนี้ประกวด มา ศิลปินท่านต่อไป
อ่ะ ของใครเน่เน่มาลูกมา
น้องเน่มา
คนต่อ
อันนี้ก็ลูก
อ่ะ
ร้อยเอ็ดอีกแล้ว
ใส่
ร้อยเอ็ด
นี่ก็ร้อยเอ็ดอีก
ในกระทั่งร้อยเอ็ดอีกทีนี้ก็ได้
ร้อยเอ็ด
มาจากอำเภอไหนก่อน
อำเภอจตุรพักษ์พิมาน
โอ้
นี่
อยู่สดออกมาทั้งพี่วันนี้นี่
ครับ
อ่ะวันนี้เพลง
เพลง
มันคือสิบวัดอ่ะ
โอ้
ฮะมันหมดฐานใช่ไหม
อ๋อ
ฝันของอายมีไผเป็นนางเอกจ้า
สวิตช์ไฟมันช้า
อ๋อ
มันเริ่มมีปัญหา
เพลงหยังกันล่ะ
ฝันของอายมีไผเป็นนางเอกจ้า
อุ้ย
ฝันของอายมีไผเป็นนางหญิงวันนี้ศิลปินรับเชิญมานะครับพี่น้องครับนี่
วันนี้เจ้าของเขามานะวันนี้เจ้าของเขามานะ ดูข้างหลังดูข้างหลังเจ้าของเขามานะวันนี้
มื้อนี้นะครับพี่น้องทั้งเสาแห่นะครับมีศิลปิน ลูกหลานพี่น้องชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้มี เป็นไลฟ์สดวันที่2 นะครับ
เป็นไลฟ์สดวันที่ 2
เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นคิวของเวียงนฤมลพร้อมกับมวล
อายคนกระโดด เพราะแล้วบ่โน ใจ คนมาเค